สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หวานกิตพรบุญญาลัยค่ะ
มิ้นท์มนัสนันท์กุลพิไพศาลค่ะ วันนี้นะคะ เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่มิ้น
วันนี้นะคะเรามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรสามเสนในกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในกันนะคะ ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร และก็จะสวยงามขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่นิกรสถาปิตานนท์นะคะ หรือพี่กรณ์ของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่กรณ์
สวัสดีครับน้องมิ้นครับ
ค่ะพี่กรณ์คะ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่กรณ์ช่วยพาเราเนี่ยไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับผมก่อนที่เราจะไป เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะครับพี่กรณ์ขอเล่าเรื่องราวประวัติพิพิธภัณฑ์ที่เรามาเที่ยวชมกันในวันนี้พิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรสามเสนในที่นี่เดิมทีเนี่ยเราตั้งอยู่ที่ไปรษณีย์พระโขนงเมื่อตอนปีพ.ศ.
ค่ะ
2527 นะครับและในปีถัดมาในปีพ.ศ. 2547 เราได้เปิดเป็นทางการขึ้นและก็ได้เป็นที่ทำการหลังใหม่ของที่ทำการไปรษณีย์สามเสนในด้านที่ทำการไปรษณีย์สามเสนในเนี่ยจะมีตึกปฏิบัติการ 5 ชั้นนะครับและชั้น 2 เนี่ยจัดมาเป็นพิพิธภัณฑ์สแตมป์แล้วเปิดเป็นทางการเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2547 นี่เลยครับน้องมิ้นทางด้านนี้ด้านหลังพี่กรณ์นี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของด้านกิจการไปรษณีย์นะครับไปรษณีย์นั้นถือกำเนิดเกิดขึ้นมาเมื่อวันเสาร์ที่ 4 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2426 เนื่องด้วยเจ้าหมื่นเสมอใจราชนะครับได้ทำหนังสือกราบบังคมทูลต่อพระบาทสมเด็จรัชกาลที่ 5 สีดำๆอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าข่อยดำนะครับอันนี้ ยังมีตัวตนอยู่นะครับอยู่ที่หอสมุดแห่งชาตินะครับเนื้อความก็บอกว่ากราบบังคมทูลรัชกาลที่ 5 ว่ากิจการไปรษณีย์นั้นควรที่จะเป็นของไทยนะครับเดิมทีนั้นประเทศอังกฤษได้เปิดกิจการไปรษณีย์ขึ้นที่กงสุลอังกฤษนะครับรัชกาลที่ 5 เห็นด้วยกับหนังสือที่กราบบังคมทูลแล้วก็ได้ส่งเจ้าหมื่นเสมอใจราชเนี่ยนะครับพร้อมกับพระอนุชาของพระองค์ท่านนะครับไปศึกษาดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นและประเทศจีนนะครับ2ประเทศด้วยกันใช้เวลาถึง 2 ปีเต็มนะครับแล้วก็มาเปิดกิจการไปรษณีย์ขึ้นครั้งแรกเมื่อวันเสาร์ที่ 4 สิงหาคมปีพ.ศ. 2426 นะครับปัจจุบันนี้ไปรษณีย์ไทยมีอายุแล้วผ่านมาก็131 ปีแล้วครับ
พี่กรณ์คะการบริหารการจัดการอาคารและสภาพแวดล้อมของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ การบริหารการจัดการอาคารเนี่ยนะครับแบ่งเป็น 4 โซนด้วยกันโซนแรกนะครับเราจะเป็นนิทรรศการถาวร นะครับเราก็จะจัดแสดงเรื่องราวที่แบบน่าสนใจตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมเมื่อมากี่ครั้งสิ่งแสดงนั้นก็ยังตั้งอยู่นะครับหลังจากนั้นก็จะมีอีกครึ่งหนึ่งเลยก็จะเป็นห้องสมุดเราจะรวบรวมข้อมูลหลักฐานทางด้านกิจการไปรษณีย์และพื้นที่ส่วนที่ 3 นั่นก็คือนิทรรศการหมุนเวียนนิทรรศการหมุนเวียนเนี่ยเราจะตัดตามวาระและโอกาสของยุคสมัยที่สังคมนั้นตื่นตาตื่นใจตอนนี้พิพิธภัณฑ์เรามีกระแสทางด้าน AEC นะครับอาเซียนนั่นเองก็จัดทีมงานทางด้านนี้นะครับ ขาดอีกหนึ่งส่วนนั่นเองนั่นก็คือจุดจำหน่ายตราไปรษณียากรและสิ่งสะสมนะครับจุดนี้จะพลาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นหัวใจหรือเป็นเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงพิพิธภัณฑ์เลยนะครับ
ค่ะพี่กรณ์คะแล้วมีการประชาสัมพันธ์แล้วก็การตลาดของพิพิธภัณฑ์เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ พิพิธภัณฑ์เนี่ยเราจะทำให้สังคมเนี่ยได้รู้กันก็ขึ้นอยู่กับการทำประชาสัมพันธ์นี่แหละนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นรูปแบบของโบรชัวร์หรือแผ่นพับของพิพิธภัณฑ์นั้นต้องน่าสนใจด้วยเพื่อจะได้ดึงดูดผู้ที่อยากเข้าชมพิพิธภัณฑ์ของเราพี่ก็มีตัวอย่างด้วยเรามี 2ภาษานะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
นั่นก็จะเป็นภาษาไทยอยู่ทางด้านนี้นะครับภาษาอังกฤษทางด้านนี้ลองเปิดพร้อมกันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างในการประชาสัมพันธ์นะครับเราจะใช้เทคนิค Spot UV เห็นไหมครับถ้าลองเอามือสัมผัสบนดวงสแตมป์ดวงแรกของไทยและดวงแรกของโลกนะครับก็จะเป็นมันๆเงาๆเมื่อเราท้อนแผงเนี่ยจะสวยมากเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ของพิพิธภัณฑ์นะครับ
ค่ะพี่กรณ์ทางคณะนักเรียนนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่นิกรสถาปิตานนท์มากนะคะ ที่มาให้ความรู้แล้วก็ให้การต้อนรับกับพวกเราเป็นอย่างดีเลยนะคะ วันนี้ก็มีของมามอบเล็กๆน้อยๆเพื่อแทนคำขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่รถไฟฟ้าสถานี BD